ทำไมคุมะถึงกลายมาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดและยอมให้รัฐบาลโลกลบความทรงจำครับ คือในตอนแรกเนี่ยครับคุมะเขาอยู่ในกองทัพคณะปฏิวัตินั่นแหละครับ และในตอนนั้นเนี่ยคุมะเขามีคนที่สนิทด้วยอยู่คนหนึ่งครับ ชื่อว่าจินนี่ ซึ่งก็คือใช้ชีวิตด้วยกันมาตั้งแต่เด็กเลยครับ แล้วก็จินนี่เนี่ยก็อยู่ในกองทัพคณะปฏิวัติเหมือนกัน จนกระทั่งวันหนึ่งครับอยู่ดีจินนี่ก็หายตัวไปเว้ย โดนพวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยมันจับตัวไปเป็นเมีย ก็คือไปเป็นเมียจริงๆเลยนะ เพราะว่าไม่มีใครสามารถไปช่วยได้ จนกระทั่ง สอง ปีผ่านไปครับจินนี่ก็ติดต่อกลับมาว่าเออสามารถออกมาจากพวกเผ่ามังกรฟ้าได้แล้ว แต่ว่าสาเหตุที่จินนี่สามารถออกมาจากพวกเผ่ามังกรฟ้าได้นะครับไม่ใช่ว่าจินนี่เธอหนีออกมานะ แต่ว่าจินนี่เนี่ยเธอเป็นโรคเกล็ดไพลินเว้ย เป็นโรคที่ไม่สามารถโดนแสงแดดไม่สามารถโดนแสงจันทร์ได้เลย ก็เลยทำให้พวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยมันเฉดหัวจินนี่ออกมา ซึ่งพอคุมะรู้ใช่ปะคุมะเขาก็รีบกลับมาหาจินนี่เลยครับ แต่ว่าไม่ทันแล้วครับ เพราะว่าตอนที่จินนี่ออกมาจากพวกเผ่ามังกรฟ้าเนี่ย จินนี่เขาต้องว่ายน้ำกลับมาเองเว้ย ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกเลยว่าคนที่เป็นโรคเกล็ดไพลินเนี่ยไม่สามารถโดนแสงแดดไม่สามารถโดนแสงจันทร์ได้ เกล็ดไพลินมันจะขึ้นเต็มตัวเลยครับแล้วก็ตุยไป แต่ว่าตอนนั้นครับตอนที่จินนี่เขาตุยไปเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วครับเขามีลูกติดมาด้วย ซึ่งก็คือจิวเวลรี่บอนนี่นั่นแหละเลยทำให้คูมาครับเขารับปากกับจินนี่เลยว่าเดี๋ยวเขาจะดูแลจิวเวลรี่บอนนี่เอง ซึ่งเรื่องก็เหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีครับจนกระทั่งคูมาเขาได้รู้ว่าบอนนี่เนี่ยก็เป็นโรคเกล็ดไพลินเหมือนกับจินนี่เลย ไม่สามารถโดนแสงแดด ไม่สามารถโดนแสงจันทร์ได้ และที่หนักสุดก็คือบอนนี่เนี่ยจะมีอายุได้ไม่ถึง สิบ ปี เท่านั้น เออ ก็เลยทำให้คุมาครับพยายามหาหมอที่จะมารักษาบอนนี่ครับ แต่ว่าเหมือนกับเคสของลอเลยครับ ก็คือหาหมอคนไหนจะมารักษาก็คือรักษาไม่ได้สักที จนกระทั่งดากอนครับเขาก็แนะนำให้คุมาเนี่ยไปเจอกับดรเวก้าพัง ซึ่งดรเวก้าพังเนี่ยมันสามารถรักษาได้จริงๆครับ แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้กับคุมาว่าเนี่ยการรักษาบอนนี่เนี่ยมันใช้ค่าใช้จ่ายมหาศาลมาก แต่ว่าถ้าคุมะยอมให้ดรเวก้าพังวิจัยร่างกายนะ เดี๋ยวเขาจะทำให้ค่าใช้จ่ายตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นศูนย์ เออ ก็คือเป็นแบบข้อเสนอแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งคุมะเขายอมแต่โดยดีเลยครับ เพราะว่าอยากให้บอนนี่มีชีวิตอยู่ต่อ เรื่องเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีเลยครับ แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันดันไปเข้าหูเซนเจกเซียเซตเทลเว้ย เป็นหนึ่งในห้าผู้เฒ่านะตอนนั้น ซึ่งมันก็เพิ่มเงื่อนไขมาอีก สาม ข้อเว้ย ข้อแรกก็คือคุมะเนี่ยต้องกลายมาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัด ข้อ สอง ก็คือคุมะต้องกลายมาเป็นอาวุธของทหารเรือ และข้อสุดท้ายหนักสุดเลยครับก็คือคุมะเนี่ยต้องทิ้งสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ออกไปให้หมด ซึ่งในตอนแรกเนี่ยดรเวก้าพังมันก็ไม่อยากทำอยู่แล้วครับ เพราะว่าการตัดสัญชาตญาณมนุษย์ออกจากคนคนหนึ่งเนี่ยมันเหมือนการทำให้คนคนนั้นเนี่ยตุยทั้งเป็นเลยครับ แต่ว่าคุมะเขาก็โอเคครับเขาก็ยอมเพราะว่ายอมแลกกับชีวิตของบอนนี่